สวัสดีครับ Happy Hour กับเชฟจารึกศรีรุนวันนี้นะครับ พบกับผมในเมนู Croque Monsieur Croque Monsieur หรือว่า Open Face Sandwich ซึ่ง เป็นแซนด์วิชซึ่งมีขนมปังแผ่นเดียวนะครับ แล้วก็เป็นแซนด์วิชหน้าเปิด แต่วันนี้ผมจะทำเป็นแซนด์วิชหน้าปิดนะครับ ปิดด้วยเข้าไปด้วยกันทุกอย่างเหมือน Croque Monsieur หมด แล้วก็จะใช้เครื่องทำแซนด์วิช Fiesta 3 in 1 เครื่องนี้นะครับผมเป็นเครื่องทำขนมปัง เครื่องปิ้งขนมปังแบบชนิดที่ว่าเป็นรุ่นใหม่เลย ทันสมัยมากเลยนะครับ สามารถเปลี่ยนหน้าด้านบนได้ถึง 3 แบบ แบบหน้าที่ 1 ก็คือเป็นแบบวอฟเฟิลนะครับ เป็นขนมปังแซนด์วิชแบบทั่วไป แล้วก็ เป็นแบบลายเส้นๆตารางเหมือนพานินี่นะครับ ทั้ง 3 ชนิดนี้มีให้ในเครื่องทำ Fiesta 3 in 1 เครื่องนี้ครับผม วัตถุดิบหลักของเราในวันนี้นะครับ ขนมปังนะครับเป็นแบบสไลด์แผ่นบาง หรือว่าถ้าชอบแบบแผ่นหนาก็ได้เหมือนกันนะครับแฮมชีสนะครับวันนี้ผมเลือกใช้กูยแยชีสแบบชนิดที่เขาตัดแบ่งขายนะครับ ซึ่งจะให้ความหอมมากกว่านะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาขูดเป็นชิ้นขนาดใหญ่พอสมควรนะครับ อย่างที่บอกวันนี้เราทำ Croque Monsieur Croque Monsieur จะขาดไม่ได้เลยก็คือ béchamel นะครับ หรือส่วนที่เรียกว่าเป็นซอสครีมที่ทำจากนมนะครับ ผมจะเริ่มต้นด้วยการทำซอสครีมก่อนครับ เราจะต้มนมก่อนนะครับ ต้มนมกับหอมใหญ่หั่นเป็นชิ้นขนาดใหญ่นะครับ หรือ dice นะครับ หอมใหญ่นะครับ เทคนิคในการทำให้ไม่แสบตา คือการเอาไปแช่ตู้เย็นครับทำให้หอมใหญ่ของเขาเย็นขึ้นหอมแดงก็ได้นะครับ จะทำให้หอมใหญ่เนี่ยไม่ฟุ้งกระจายเวลาที่เราตัดออกมาแล้ว bay leaf ครับสัก 2 ใบ พริกไทยขาว 20 เม็ดกานพลู 3-4 ก็ 4 ชิ้นนะครับ หลังจากนั้นเราจะนำนมของเรานะครับ ที่อยู่ในหม้อของเรานี้ไปต้ม ครับ เพียงแค่ให้เขาเดือดหรือแค่ให้ข้าวหอมใหญ่ของเราเนี่ยสุกแล้วก็ใสขึ้น หลังจากที่ผมได้ต้มนมเอาไว้นะครับ เราจะรอให้นมของเราเดือด เราจะมาทำส่วนของ roux ROUX หรือส่วนที่ทำให้ ซอสนมของเราเนี่ยข้นขึ้นนะครับ เป็นส่วนผสมของแป้งขนมปังอัตราส่วนเท่ากันกับ เนยนะครับ ผมใช้เนยนะครับ จริงๆใช้ไขมันหรือน้ำมันส่วนไหนก็ได้ น้ำมันชนิดไหนก็ได้ไม่ใช่ส่วนไหนก็ได้นะครับ ผมใช้เนยครับ เป็นเนยจืดนะครับ ผสมไม่เข้ากันเราต้องการ white roux นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็แค่ละลายเนย แล้วก็ไม่ต้อง ไปผ่านความร้อนบนกระทะ เดี๋ยวพอนมของเราเดือดเราก็จะใส่อันนี้ลงไป อันนี้เป็นหนึ่งใน thickening agent หรือตัวที่ทำให้ซอสในกลุ่มอาหารตะวันตกอาหารฝรั่งข้น คล้ายๆกับการผสมแป้งมันแป้งข้าวโพด กับน้ำในการทำราดหน้า ของบ้านเรา นะครับหลังจากที่นมของเราเดือดแล้วนะครับเราก็จะได้ flavor หรือว่าได้กลิ่นของหอมใหญ่ กานพลูแล้วก็พริกไทยดำพริกไทยขาวแล้วก็ใบ bay leaf นะครับเราจะกรองเขาออกครับเพื่อจะเก็บนมเอาไว้อย่างเดียว ต้มเพียงแค่เดือดนะครับ แล้วก็เอาหม้ออันนี้กลับตั้งบนกระทะต่อ นะครับเราจะใส่ แป้งรูของเราลงไปนะครับค่อยๆเติมลงไปครับ คนให้แป้ง ละลายทั่ว เดี๋ยวนมของเราก็จะข้นขึ้นนะครับ หลังจากที่เราได้เบชเมลแล้วนะครับเราใส่ รูลงไปในนมแล้วนะครับก็จะได้ความข้นประมาณนี้เดี๋ยวถ้าเราทิ้งให้เขาเย็นเอาไว้อีกใส่ตู้เย็นเอาไว้นะครับเขาก็จะหนืดขึ้นกว่านี้ซึ่งนี่คือสิ่งที่เราต้องการอันนี้อาจจะข้นไปสำหรับการทำลาซานญ่าหรือบางคนชอบแบบนี้ก็โอเคนะครับสามารถปรับข้นหนืดได้ตามแป้งรูที่เราใส่ลงไปนะครับผมจะปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยปกติผมใช้ขนมปังแผ่นบางนะครับแล้วก็เดี๋ยวทำให้ดูทั้ง2อันทั้งแบบต้นตำรับที่เป็น Original Croque Monsieur หรือ Open Face Sandwich กับที่เราจะใช้เครื่อง Fiesta 3 in 1 นะครับทาเนยด้านในครับ เดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปในเครื่อง Fiesta 3 in 1 ของเราก่อนนะครับผมจะใส่เบชเมลของผมลงไป ครับประมาณ1ช้อนโต๊ะครึ่ง ปาดให้ทั่ว อันนี้ถ้าชอบรสจัดก็สามารถปรุงเพิ่มได้นะครับให้รสชาติของเบชเมลของเราจัดจ้านขึ้น ใส่กุยาชีสครับ ใส่มอสซาเรลล่าชีส มอสซาเรลล่าชีสอันนี้ก็จะทำให้แซนด์วิชของเราเนี่ยครับยืดขึ้น เป็นแซนด์วิชเป็นชีสที่เขาใช้ ใน การทำพิซซ่านะครับวางแฮมลงไปครับ1ชิ้นปิดฝา แล้วเราก็จะ warm เตา Fiesta 3 in 1 ของเราเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเลือกลายที่เป็นลายขวาง นะครับจะให้ออกมาเหมือนพานินี่ ปิดครับ ประมาณ 4-5 นาทีเดี๋ยวกลับมาดูกันเดี๋ยวผมจะทำแบบต้นตำรับให้ดูนะครับแบบ original ว่า Croque Monsieur หรือ Open Face Sandwich เป็นแบบไหนนะครับเราสามารถใช้ French bread ขนมปัง ฝรั่งเศสหรือบาเก็ตนะครับอันนั้นนะครับได้เหมือนกันนะครับก็จะเป็นชิ้นพอดีคำเล็กๆตัดหนาบางตามที่เราต้องการ วางแฮมลงไป นะครับแล้วก็กุยาชีสด้านบน มอสซาเรลล่าชีส จริงๆแล้วถ้าชอบเยอะๆใส่พาร์เมซานชีสลงไปอีกก็ได้ก็จะหอมมากขึ้นรสชาติก็จะ ดีขึ้น นะครับผมจะใส่เข้าไปในเครื่อง ของเราหม้อทอดไร้น้ำมันของเรา ผมอบไฟที่200องศานะครับหรือว่า180องศาก็ได้นะครับ 3-5 นาทีหรือจนกว่าชีสของเราจะละลายเดี๋ยวเรากลับมาดูกันครับว่าหน้าตาออกมาจะเป็นแบบไหนทั้ง2อย่างครับครบตามกำหนดเวลาที่เราต้องการแล้วนะครับ5นาทีหรือ7นาทีอันนี้ขึ้นอยู่กับขนาดของขนมปังที่เราใช้นะครับอันนี้ประมาณ5นาที สวยงามน่าทานนะครับอันนี้เป็นอย่างที่ผมบอกว่าเป็นขนมปังที่เรียกว่า Croque Monsieur แบบที่ผมเรียกว่าหน้าปิดนะครับอันนี้เป็นต้นตำรับนะครับเป็น original เป็น Croque Monsieur แบบ Open Face Sandwich เสร็จแล้วนะครับสำหรับเมนู Croque Monsieur ในรูปแบบของผมซึ่งเป็น แซนด์วิชแบบหน้าปิดนะครับใช้เครื่อง Fiesta 3 in 1 เครื่องนี้ด้านซ้ายมือของผมก็เป็น เครื่องหม้อเป็นหม้อทอดแบบไร้น้ำมันนะครับผมก็ทำแบบต้นตำรับหรือ original ให้ดูเป็น Open Face Sandwich Croque Monsieur แบบต้นตำรับนะครับทั้งสองแบบใช้เครื่องของ Russell Hobbs เป็นเครื่องที่ช่วยในการทำอาหารของเราสามารถติดตามผมนะครับแล้วก็สามารถสั่งซื้อ Fiesta 3 in 1 หรือแม้แต่เป็นหม้อทอดไร้น้ำมันได้ทางเว็บไซต์ด้านล่างนี้นะครับผมติดตามผมในครั้งต่อไปครั้งหน้าแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ